ศึกกับลีออน ศิษย์วารุณีพิกัดน้ำหนักกันที่130 ปอนด์นะครับ เป็นมวยรุ่นใหญ่ๆแล้วครับโอกาสนับน็อกก็น่าจะมีให้เห็นเหมือนกันแล้วครับมวยคู่นี้จับตาดูดีๆครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ สายยันเรือนเรืองให้คะแนน3ท่านปรวัตรแขกสินธรพงษ์พัฒน์ว่องไวและอารันนุชกลาง สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์ทั้ง3เสียงนะครับ48-49 จากพงษ์พัฒน์ว่องไวธีรวัฒน์ศรีละครและธงชัยทองเสวกครับ เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับมวยรุ่นใหญ่ๆนะครับ เพชรเกียรติศักดิ์ อ.แสนศึกฝ่ายแดงกับลีออน ศิษย์วารุณี ขวากับขวานะครับ เดินขยับเข้าหาเลยแล้วครับเพชรเกียรติศักดิ์ดูว่าจะมีหมัดนี่เป็นอาวุธเด็ดรูปร่างนี่เสียเปรียบโอ้โหลีออนเอาละครับแลกกันแบบนี้นะครับตั้งแต่ยกแรกๆนี่จับตาดูดีๆเลยครับนับน็อกนี่เราจะมีให้เห็นแล้วครับเพราะว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่ๆด้วยอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
สัญญาณมาแล้วนะครับพี่อาลีจับตาดูดีๆครับโอ้ใส่กันแบบนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ เมื่อสักครู่ดูมวยเด็กครับนี่ครับมาดูแบบนี้ใหญ่ๆกันบ้างครับมาสลับบรรยากาศให้ครบอรรถรสแล้วครับแทงขวาเข้าไป แล้วดูครับโอ้โหใหญ่กว่าพยายามขวางหน้ากดไปครับ
โอ้แต่เพชรเกียรติศักดิ์นี่ก็หนาบึกเลยนะครับเขาบอกว่าอาวุธนี่แรงเหมือนกันมีหมัดเป็นทีเด็ดแล้วครับดูว่าลีออนยาวกว่าใหญ่กว่าแต่ว่าความแข็งแรงจะเป็นยังไงนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่ก็มีคอยบวกอยู่ตลอดแต่ดูว่าเพชรเกียรติศักดิ์นี่ไม่รู้ว่าจะโมโหใครมาหรือเปล่านะครับเปิดเกมมานี่เริ่มเบียดเลยครับ
โอ้หน้าหลุดจะมีเท้าหลังครับคอยถีบเอาไว้ครับลีออน เดี๋ยวดูครับจบแบบไหนใครโดนใครร่วงได้เลยนะครับศอกไปต่อยไป วงในขวางหน้าลีออน พยายามล็อกไว้ครับล็อกเอไว้ครับเพชรกิติศักดิ์ครับแทงขวาเอาศอกนี้ฉวัดเฉวียนโอ้ไม่มีทางเลือกครับต้องแลกครับต้องแลกแล้วครับเปิดหน้าใส่กันเลยครับ
ดูจังหวะแลกกันแบบนี้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนทั้งคู่นี่โอกาสนับน็อกนี่พอกันแล้วครับโดยเฉพาะเพชรเกียรติศักดิ์เองเขาก็มั่นใจในพลังหมัดเหมือนกันเดินบู๊ตั้งแต่ยกแรกเลยลีออนดูว่าเรี่ยวแรงจะเป็นอย่างไรนะครับการยืนระยะโดนเบียดหนักๆมีเจาะยางไปด้วยสลับเข้าไป เอาเริ่มจะเห็นช่องเหมือนกันนี่แหละครับหมัดขวาวงไหนนี่แข็งแรงครับตัวเล็กก็จริงครับ
พยายามบิดมาแล้วเสียบครับลีออนโต้ด้วยหมัดขวาครับถีบไว้ก่อน เอาวงในตีได้ไหมตีไม่ได้จับแยกมา เลือดไหลแล้วครับโอ้โหเต็มหน้าเลยครับไหลมาเป็นทางครับ พยายามเตะเจาะล่างครับเห็นบ่อน้ำมันข้างล่างเลยครับพยายามเตะให้ตัวนี่ย่อมาเท่ากันครับเพชรกิติศักดิ์
ก็ต้องชนไปเรื่อยนะครับลีออนเขาบอกนักชกจากไซปรัส มาดูกันว่าตอนนี้โดนเพชรเกียรติศักดิ์นี่เบียดเข้าไป ไม่สนแล้วครับเตี้ยล่ำ หนักแรงทั้งทุกลูกนะครับทั้งเตะขาต่อยหมัดนี่เบียดเข้าไปลีออนนี่มีศอกเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธเด็ดนะครับคอยสับเอาไว้ตลอดเหมือนกัน
เพชรกิติศักดิ์บอกว่าส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาครับนี่ครับอาศัยลูกหนักๆครับ ฐานล่างครับต้องดึงหลบแล้วครับ โอ้โดนเข้าไปโดนเข้าไปเจ็บหรือเปล่าจับได้สับไม่โดน ล็อกไว้ก่อนครับ
ของเพชรเกียรติศักดิ์ อ.แสนศึก กับลีออน ศิษย์วารุณี ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเพชรเกียรติศักดิ์โอ้ลีออนนี่ยกนี้นี่งัดศอกออกมาเลยนะครับโอ้โหแลกกันแบบนี้นะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกไม่มีใครยอมใครแล้วละครับ
ลุยต่อครับลุยต่อครับ บ้าเลือดหรือเปล่าโดนเตะเจาะล่างมาก่อนเพชรกิติศักดิ์ เดินต่อเอาตรงไหนดีครับโดนหมัดซ้ายมาเตะขวาเจาะล่าง นี่ครับศอกกลับซะเลยครับ อย่าคิดนานนะครับเพราะลีออนไม่รู้จะมาลูกไหนเหมือนกัน
โอ้โหโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเพชรแสนศึกแต่ว่า เพชรเกียรติศักดิ์นะครับแต่ว่ายังแข็งแรงเหลือเกินยังเดินชนเข้าหา โดนเข้าไปเยอะแล้วก็จะเน้นฐานล่างหรือเปล่าแฟนมวยนี่ตะโกนเฮ้ยเพชรเกียรติศักดิ์นี่เจาะยางนะครับก็พยายามจะเบียดแต่ว่าเตี้ยสั้นกว่านี่นะครับโดนศอก เตะขาต่อยหมัดตามสไตล์แล้วนะครับจิ้มท้องด้วย ลีออนเอาลีออนโดนเข้าไปจะถอยร่นไม่ได้นะครับก็มีศอกที่คอยบวกอยู่ตลอดครับ
เพชรกิติศักดิ์เนี่ยมีตำหนิแล้วนะครับแผลแตกครับส่วนลีออนครับยางจะแตกไม่แตกครับยางจะแตกไม่แตกครับ จี้ไปที่ฐานล่างหรือเปล่า เล็งแล้วเล็งแล้วอย่าเล็งนานสิ โอ้โหเหลี่ยมนี้เสียเหลี่ยมไปครับ
เอาละครับแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับเพชรเกียรติศักดิ์เจาะยางแต่ว่ามันไม่ถึงนะครับเอ้าจิ้มท้องลีออนลีออนลีออนนี่มีศอกนะครับคอยบวกอยู่ตลอดขยับไปจิ้มท้อง อย่าตัวแข็งให้เห็นนะครับโอ้โห นี่นะครับใหม่ๆก็จริงนะครับแต่ชกกันสนุกเร้าใจเลยนะครับมวยคู่นี้
แกทำหน้าเหมือนพอโดนแล้วอุ้ยไห้อุ้ยไห้ครับแต่ว่าสับได้ตลอดนะครับลีออนครับต่อยซ้ายไปก่อนแข้งขวาหลุดนี่ครับยังมีเท้าหลังครับ
โอ้โหลูก back kick นี่แรงนะครับบางนักมวยบางคนไม่เคยโดนนี่เรียบร้อยได้นี่นะครับยืนสาวกันเอา เริ่มจะออกอาการให้เห็นลีออนก็บุกเบียดเข้าไปใครดีใครอยู่นะครับแลกกันเอาดูนะครับมึงทีกูทีแล้วว่ากันง่ายๆดีกว่าครับ
โอ้โห นักมวยไม่เป็นลมแล้วครับตอนนี้ครับพี่อาลีกับผมจะเป็นลมก่อนแล้วครับ อ้าวต่อยท้องอ้าวเจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ยทำท่าจะหยุดจะช็อตตัวแข็งโอ้ยโดนท้องเข้าไปหยุดแล้วครับเพชรเกียรติศักดิ์เล่นลำตัวลีออนก็พยายามจะบวกเอาแล้วครับดูนะครับใครจะไวกว่ากันโอ้โห แลกกันแบบนี้เอา
จำคำนี้ได้ไหม This is a จุก
ทีจุกครับเอาแล้วครับเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปโอ้โห ดูเล่นลำตัวเป็นพิเศษป้อนแล้วครับทางหน้าลำตัว ทอง เบียดเข้าไปโอ้โหแต่ยังกัดฟันกู้ด้วยนะครับโอ้ยต่อยกันแบบนี้ เอาโห เราใจจริงๆเลยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
ร่วงครับเพชรกิติศักดิ์เดี๋ยวดูถ้าลีออนฟื้นแล้วเป็นยังไงครับ จะตลปัดหรือเปล่าครับสับไม่โดน เดินเข้าไปพยายามเจาะยางครับพอไม่โดนก็ถีบเอาตัวรอดมาก่อนครับเตะซ้ายมาเตะขวาเจาะยางคืนไปครับเพชรกิติศักดิ์
โอ้โหทีมงานนี่บอกให้ลีออนนะเดินเข้าหานะครับแต่ลีออนก็มาโดนเจาะยางอีกต้องถอยร่นไปเหมือนกันเอาพยายามจะกัดฟันบวกแล้วบวกเข้าไปทั้งมาแล้วครับมาเป็นชุดเหมือนกันทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหคู่ขี้สูสีนะครับพลิกไปพลิกมาจริงๆคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะโดนของใครแล้วออกอาการเท่านั้นเลยครับ
แกทำท่าเจ็บหลายจังหวะเลยนะครับลีออนครับแต่แกก็ยังกัดฟันสู้ครับนี่ครับสับเข้าไปอุ้ย กี่แผลแล้วเนี่ย
โอ้โหโดนศอกเข้าไปก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันเพชรเกียรติศักดิ์แต่ว่าหัวใจนี่ใหญ่กว่าตับนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่ยังคงเบียดติดตลอดอะไรยังเกิดขึ้นได้นะครับดูดีๆนะครับมวยคู่นี้ ลีออนหมดก็จริงนะครับแต่ว่ายังมีหมัดมีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดโอ้โหหน้านี่ เละไปด้วยเลือดแล้วนะครับเพชรเกียรติศักดิ์นี่นะครับเปลี่ยนเข้าไปโดนฮุกซ้ายเอาลีออนเริ่มจะมั่นใจหรือเปล่านะครับมาถึงตอนนี้
เดินเข้าไปครับเพชรกิติศักดิ์เตะขวาจ่อล่าง มาพยายามย้ำขาดึงหลบได้ลีออน ลุยครับ ลุยครับเจอหมัดขวาโต้คืนมาเตะขวาจ่อล่างอีกที พยายามเข้าในดีกว่าครับศอกงัดศอกสับเข้าไปครับลีออน
โอ้โหเอาเลยครับมาถึงตอนนี้สถานการณ์ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับลีออนหมดเกลี้ยงนะครับโดนท้องอีกแล้วเอากัดฟันอยู่แล้วครับเพชรเกียรติศักดิ์นี่เริ่มจะเห็นช่อง จะเน้นเจาะยางแล้วก็ต่อยท้องนะครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของเพชรเกียรติศักดิ์แล้วนะครับมาถึงตอนนี้ยังจะเบียดเข้าไปเจาะยางเข้าไปเจาะยางเข้าไปทำท่าจะย่อแล้วครับสายย่อจะมาทำงานแล้วครับ
ลุ้นกันอยู่ครับ ลุ้นกันอยู่ตั้งแต่ก่อนชกแล้วครับว่าสายย่อจะเดินทางมาถึงในยกที่เท่าไหร่ครับ นี่ยกที่3แล้วนะครับไม่ถึง1นาทีเพชรกิติศักดิ์เดินต่อลุยต่อเดินต่อลุยต่อเอาเจอหมัดหลบได้
เอาละครับนี่แหละครับ ดูโอ้แทงยาวๆเหมือนกันนี่ครับมีหมัดศอกมาอีกแล้วเอาก็เรียกว่าสู้ยิบตาเหมือนกันโอ้โหซ้ายศอกโอ้ยแลกกันแบบนี้เดี๋ยวก็รู้นะครับหน้านี่เละไปหมดแล้วนะครับเพชรเกียรติศักดิ์แต่ก็ยังกัดฟันเดินเบียดเข้าไปโอ้ยสถานการณ์ในเวทีปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับเรียกว่ามาก็ฮึดก็ฮึดมาเป็นพักๆเหมือนกันลีออนทำท่าจะแย่จะยอมแต่ยังมีฮึดตลอดไม่ยอมง่ายๆนะครับดูเบียดเข้าไปเจาะยางคืนนี่นะครับโอ้โห แฟนมวยนี่ปรบมือ ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับเพชรเกียรติศักดิ์ขยับเข้าไปเตี้ยสั้นกว่าเป้าหมายนี่อยู่ที่เตะเจาะยางแล้วก็ต่อยลำตัวแล้วครับลีออนนี่แหละครับโอ้ฮุกซ้ายแม่นกว่ายาวกว่าแล้วครับ แล้วก็มีแข้งสู้ด้วยนี่แหละครับศอกโอ้โห สับเข้าไปกระโดดเข่าลอยเลยนะครับโอ้ยเอาไหวไม่ไหวแล้วครับมาถึงตอนนี้ทั้งคู่ทุลักทุเลพอกันเลยครับ
ทุลักทุเลอย่างที่พี่อารีว่าครับ แล้วก็ต้องทุลักทุเลกันต่อนะครับเพราะเวลายังเหลือครับ พยายามต่อยลำตัว เป้าใหญ่ๆเป้าใหญ่ๆลำตัว เตะขวาเจาะล่างมาก่อนครับลีออนครับหยุดการเดินของเพชรกิติศักดิ์นะครับ แม่ฉกเข้าไปทำเจอหมัดซ้ายเข้าไปแล้วพยายามนี่ครับ วิ่งเข้ามาลุกไล่ทำอีกครั้งหนึ่งครับลีออน
โอ้โหลีออนนี่ก็มีหมัดมีศอกนะครับแต่พอโดนขานี่ทำท่าสะดุ้งอีกแล้วนะครับเอาทีมงานของเพชรเกียรติศักดิ์นี่บอกให้เดินเตะขาแต่ว่าลีออนนะชิงเดินก่อนมีฮึดตลอดนะครับเลือดเริ่มมาอีกแล้วนะครับเปิดหน้าไปหมดน่าจะไม่ต่ำกว่า2แผลแล้วครับโอ้ยขาหยุดแล้วครับโดนขาเข้าไปทำท่าจะหยุดโอ้ยสถานการณ์จะพลิกผันอีกแล้วครับคู่นี้
โอ้โดนขาแล้วทำท่าไม่ดีครับลีออนครับ เพชรกิติศักดิ์เห็นแล้วครับเตะเจาะล่างไปที่เดิม เอาตรงไหนดีครับต่อยขวาลำตัวครับเจอแข้งขวาโต้ขึ้นมาเตะขวาครับเจาะล่าง ลีออนบอกถอยไม่ดีครับขยับทำบ้างดีกว่า
โอ้โห เอาละครับเพชรเกียรติศักดิ์พยายามจะเดินเตะขาลีออนก็ต้องล็อกเอาไว้ก่อนเดินแทบจะไม่ไหวโดนลำตัวอีกแล้วโอ้หยุด ตัวแข็งอีกแล้วโดนลำตัวเข้าไปเพชรเกียรติศักดิ์สู้ยิบตาจริงๆนะครับเล็กกว่าก็จริงโอ้โหแต่ว่าหัวใจนั้นมาก่อนเลยนะครับทีมงานนี่บอกให้ชนแล้วนะครับเอาเบียดเข้าไปชนเข้าไปดูนะครับว่าไปยืนคุยก็ไม่ได้เดี๋ยวก็โดนหมัดโดนศอกอีกนะครับหยุดไม่ได้ ลีออนนั้นหมดก็จริงแต่ยังมีฮึดมาเป็นช่วงๆโดนขาเอาไหวไม่ไหวนะครับกัดฟันเยอะโดนท้องโอ้ยขาโอ้โหโดนขาไปเยอะเหลือเกิน
โอ้โหลุ้นดิเหลือเกินครับคู่นี้ครับ ลุ้นดิเหลือเกิน พยายามเตะสกัดครับโดนขาอีกแล้วโดนขาอีกแล้วโดนขาอีกแล้ว ยังอยู่ครับยังไม่ยอมสับคืนไปเอา
เรียกว่ายืนได้ด้วยหัวใจแท้ๆเลยนะครับลีออนนี่ก็เจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บโดนขาเข้าไปเยอะ โอ้ยเพชรเกียรติศักดิ์เริ่มโชว์นะครับยกนี้สถานการณ์นี่พลิกผันทุกยก เบียดเอาในช่วงปลายยกเอาแล้วครับเดี๋ยวพระตา เกียรติศักดิ์ที่ชิงเดินก่อนโอ้โหจะเจาะยางอีกแล้วนะครับ เจ็บนะครับโดนขาเข้าไปแต่ละครั้งนี่สะดุ้งทุกครั้งนะครับลีออนนี่แต่ว่ากัดฟันยืนหยัดสู้ด้วยหัวใจครับ
หัวใจล้วนๆครับ เพชรกิติศักดิ์ก็หัวใจครับเอาเตะไปโดนสับคืนขวาสับครับ โดนเตะขวามาจับได้ถ่ายแล้วสับเลยเอา <laughs> เกิน3 ก้าวหรือเปล่าครับ
เอาละครับก็มีหมัดมีศอกเอาเพชรเกียรติศักดิ์โดนเข้าไปก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันอยู่ที่ลีออนแล้วนะครับจะเร่งได้ตลอดหรือเปล่า สถานการณ์จะพลิกผันไหมนะครับ ทีมงานนี่บอกให้ลีออนนะเดินอีกนะครับ ดูนะครับ กองพิภพเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับกำชับเลยนะครับให้เดินอีกเดินอีกเพชรเกียรติศักดิ์ไม่ปะทะแล้วตอนนี้อาศัยขยับขยับแล้วก็ออกแข้งต่อยหมัดโอ้โห ลีออนก็มีหมัดมีศอกคอยบวกเลือดนี่ทะลักมาอีกแล้วนะครับเอาดูต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจหรือเปล่าลีออนต้องเบียดเข้าไป แฟนมวยนี่ก็รอเชียร์อยู่นะครับ
ลีออนก็พอแล้วครับเพชรกิติศักดิ์ก็ไม่เข้าดีกว่า ต่างคนต่างมั่นใจครับ โอ้เวลาเหลือนาทีกว่าๆเลยนะ
ดูนะครับว่าลีออนหมัดซ้าย เพชรเกียรติศักดิ์ไม่ปะทะแล้วนะครับหน้านี้เละไปเหมือนกัน โอ้โหลีออนนี่ถ้าเดินทำได้ต่อเนื่องเลยนะครับจะได้ลุ้นได้เชียร์นะครับแต่ว่า ดูว่าทำไม่ต่อเนื่องแล้วครับ เพชรเกียรติศักดิ์นี่ก็มั่นใจนะครับดูนะครับ โอ้โหดูใบหน้านี่นะครับลายเซ็นนักสู้นี่เต็มหน้าเลยครับ
ขวาหลุดครับ โดนกระจับครับขอพักแป๊บหนึ่งขอขยับแป๊บหนึ่งครับลีออน โอ้ไฟนี้ดูครับโอ้โหแหกโค้งไปประมาณ2แผลได้ครับใบหน้า ของเพชรกิติศักดิ์
คู่นี้เชื่อว่าน่าจะมีภาค2นะครับเพราะว่าเกมการชกนี่ไม่ว่าใครแพ้ชนะก็เร้าใจจริงๆนะครับชกกันแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับออกอาวุธแรกกันดูนะครับนี่เบียดเข้าไปเอาโอ้โห กลายเป็นมวยถูกคู่เลยครับ เวลาอีก20วินาทีสุดท้ายลีออนก็เดินขยับเข้าไป เพชรเกียรติศักดิ์ไม่ปะทะนะครับทีมงานนี่สั่งวนไปรอบๆเวทีแล้วดูจะมั่นใจชูไม้ชูมือ นับถอยหลังแล้วนะครับเอา ครบ5ยกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้เพชรเกียรติศักดิ์ อ.แสนศึกนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกดุเดือด